ระบบการใช้หน้ารวม ในการทำงานของระบบ ผู้ใช้หลายคน ณ ขณะใดขณะหนึ่ง ผู้ใช้แต่ละคนอาจจะเรียกใช้โปรแกรมเดียวกันพร้อมกันก็ได้ เช่น นาย A B และ C เรียกใช้โปรแกรม Editor โปรแกรมเดียวกันพร้อมกันทั้ง สาม คน ในกรณีเช่นนี้ ระบบปฏิบัติการจะต้องนำโค้ดโปรแกรม Editor ตัวเดียวกันนี้ โหลดเข้าไปในหน่วยความจำถึง สาม ครั้ง โปรแกรม Editor ก็จะปรากฏอยู่ในหน่วยความจำถึง สาม แห่ง แต่ถ้าผู้ใช้ สาม คนสามารถใช้โปรแกรมร่วมกันได้ เราก็จะสามารถประหยัดเนื้อที่ของหน่วยความจำไปมาก เพราะโค้ดของโปรแกรม Editor จะปรากฏอยู่ในหน่วยความจำเพียงแห่งเดียว ในปัจจุบันนี้ การเขียนโปรแกรมนิยมให้ส่วนของโค้ดคำสั่งและข้อมูลแยกออกจากกัน เมื่อเวลาโปรแกรมทำงาน ส่วนที่เป็นข้อมูลจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตลอดเวลา แต่ส่วนที่เป็นโค้ดคำสั่งล้วนๆ โดยมากแล้วจะไม่มีการแก้ไขโค้ดคำสั่ง ซึ่งไม่สามารถถูกแก้ไขและเปลี่ยนแปลงได้ เรียกว่า Reentrant Code ในระบบหลายผู้ใช้ ถ้ามีโปรแกรมที่ถูกใช้โดยผู้ใช้หลาย ๆ คน ส่วนที่เป็น Reentrant Code นี้จะปรากฏอยู่ในหน่วยความจำได้เพียงแห่งเดียว และให้ผู้ใช้ทุกคนใช้โค้ดส่วนนี้ร่วมกันได้ ทำให้ประหยัดเนื้อที่ในหน่วยความจำ แต่ผู้ใช้แต่ละคนจะมีส่วนที่เป็นของข้อมูลของตนเอง เพราะข้อมูลของผู้ใช้แต่ละคนจะใช้ร่วมกันไม่ได้ หน่วยความจำเสมือนระบบเซ็กเมนต์ มีลักษณะการทำงานคล้ายกับระบบหน้ามาก ต่างกันที่ขนาดของบล็อกไม่จำเป็นต้องเท่ากัน จึงทำให้มีความซับซ้อนในการทำงานเพิ่มขึ้น ตารางเซกเมนต์ซึ่งทำหน้าที่เดียวกับตารางหน้า จะมีคอลัมน์เพิ่มขึ้นจากตารางหน้าอีกหนึ่งคอลัมน์ เป็นคอลัมน์ที่เก็บขนาดของเซกเมนต์เอาไว้ ทั้งนี้เพื่อให้ระบบปฏิบัติการทราบว่าแต่ละเซกเมนต์มีขนาดเท่าใด การอ่านหรือเขียนข้อมูลจากหน่วยความจำรอง และการหาเนื้อที่ในหน่วยความจำจริง จะกระทำตามขนาดของเซกเมนต์ สิ่งใดที่ระบบหน้ามีได้ ระบบเซกเมนต์ก็ต้องมีเช่นกัน ดังตารางข้างล่างนี้ และนี่คือรูปตารางของเซกเมนต์